ตอนนี้ตาอยู่ที่หัวหินค่ะ ลมแรงมาก อากาศเย็นมากงงไปหมด
Too sexy กันไปไหม
เดี๋ยวแบบสำนักสงฆ์ก็ตกใจหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์อะรอเลย ไหนดูซิ
นี่ฉันใช้ตัวนี้ Lux Dew E Sakura
เวอร์
บอกเลยว่าตัวนี้ผิวนุ่มชุ่มชื้นกว่าใช้สบู่ก้อนทั่วไปอีก ฉันมีตัวทดสอบจ้า
อุ้ยประกอบ
มึงมันโปปะ
แม่มันไม่โปเลย
แบบสำหรับไหนอะ
เฉยเฉยมากเบา
เบา
แต่ตูดอย่างนี้เลยนะ
มาก
มึงไม่หันหลังมาให้กูแต่แรกเลยไอ้สัตว์
ตูดอย่างนี้
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ตาอยู่ที่หัวหินค่ะ คือเสียงดังมากเพราะว่าทางร้านมีแต่โต๊ะเราจ้ะ <laughs> มาถึงก็ยังไม่ได้เช็คอินนะคะ ขอแวะกินข้าวกันก่อนนี้ ร้านนี้เป็นร้านที่เคยมาแล้วอร่อยมากๆ ชื่อร้าน Go Shop นะคะ เดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะพาดูว่ามีเมนูไหนที่ตาสั่งแล้วแบบเลิศๆเด็ดๆบ้าง เริ่มเลย คนคะตอนนี้มาถึงที่โรงแรมเดอะสแตนดาร์ดแล้วจ้า เมื่อกี้ก็ถ่ายตอนกินข้าวแค่นิดเดียวเนาะ เดี๋ยวเช็คอินเข้าโรงแรมกันหน่อยนะจ๊ะ เป็นโรงแรมที่แบบกำลังดังตอนนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปดูว่าห้องพักอะไรยังไง แต่ที่แน่ๆ รอบนี้มาหัวหินคือแบบ ลมแรงมาก อากาศเย็นมาก งงไปหมด คือแบบเสียวจะผิวแห้งมาก มีแดดนะ แต่ลมแรง เออ งง ถึงห้องพักแล้วนะคะ เอ๊ะขอดูกางเกงว่ายน้ำหน่อยสิ
ฉันยืมจีวร
พอสอง
เหมือนพระสงฆ์เลย
มาตัดเป็นแบบใหม่
เดี๋ยวเขาก็จะหาว่าเธอแบบอะไร
แบบสับ
เธอมีชุดว่ายน้ำไหม เธอมีไหม
มี
อยู่แล
พูดเล้ยว่า
ว ขอดูหน่อยบอกเลยว่าทริปนี้
สีเนื้อ แต่ว่าอันนี้เลยค่ะอันนี้เลยค่ะ
เป็นก้อนเลยไหม
ว่าก็คือไม่ใส่
ห่อหมกเลยไหม
Too sexy กันไปไหม
เดี๋ยวแบบสำนักสงฆ์ก็ตกใจหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์อะรอเลย
ตกใจที่กูพูดแบบนี้นั่นแหละ ไม่จะตกใจที่เพื่อนแต่งตัวแบบนั้น ตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่ที่ห้องกันแล้วนะคะ ก็แบบชอบที่จะหาทำถ่ายรูปรายการดูความพร้อมนะคะ นี่คนนี้ก็คือทำงาน <laughs> ทำงานไม่ไหว เดี๋ยวขอแต่งตัวถ่ายรูปอะไรกันก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมีรูปปังๆไปลง ไอ จี กันจ้า มึงมันโป๊ปะ
แม่มันไม่โปเลย
แบบสำหรับไหนอะ
สำหรับกระเทย
ไม่โป๊
แล้วถ้าสำหรับสากลโลกจริงๆ
เฉยเฉยเบา
เฉยเฉยมากเบามาก
แต่ตูดอย่างนี้เลยนะ
มึงไม่หันหลังมาให้กูแต่แรกเลยไอ้สัตว์
ตูดอย่างนี้เลยนะ
มึงโปแล้ว
เขาจะด่ากูไหมโปแล้วเหรอ
กูยอมแล้วค่ะ
อ๋อโอเคโอเค สวยมากแต่ไม่มากได้มากกว่านี้เออมึงเลิกจามได้ป่ะได้วิดีโอ
จามใส่กล้องอีเวน
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันอยากได้นี้ได้นี้มึงเลิกจามเมื่อกี้ตากล้องไม่
ภูมิแพ้เหรอ
มือสั่นไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ทุกคนคะไปเล่นน้ำกับเพื่อนมาเรียบร้อยแล้วนะคะหัวเหอเปียกเดี๋ยวไอตากลับมาอาบน้ำแป๊บหนึ่งวันนี้เนี่ยมาหัวหินจริงๆก่อนว่าจะมาเจอแดดแต่ว่าอากาศเย็นอากาศหนาวแบบหนาวจริงๆแล้วเล่นน้ำก็คืออากาศหนาวมากนะคะพอเล่นน้ำเสร็จไอตาก็รีบมาอาบน้ำเลยนะคะเพราะว่ากลัวผิวแห้งไอตาเนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้งง่ายมากนะจ๊ะเวลาไปพักที่โรงแรมไหนเนี่ยไอตาก็จะเอาครีมอาบน้ำของตัวเองไปด้วยเพราะว่าชีเป็นคนเยอะเม็ดเยอะลำไยกลัวแบบครีมอาบน้ำของโรงแรมไม่ถูกใจนี่ก็พกมาเลยจ้า Lux Dewy Sakura จ้า ตัวนี้เนี่ยที่บ้านก็ใช้ออกมาข้างนอกก็ใช้เขามีหลายไซส์นะคะที่อย่างที่บ้านเนี่ยตาจะใช้เป็นขวดใหญ่หัวปั๊มเลย ห้าร้อยมิลลิลิตร แต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยเก้าสิบมิลลิลิตร เป็นไซส์ประมาณพกพาได้แต่ก็ไม่ได้เล็กมากเพราะว่าบางทีเพื่อนชอบขอยืมใช้ กระเทยมันไม่ได้เอามามันก็ขอยืมใช้แต่เขาก็จะมีไซส์เล็กด้วยนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร พกพาสะดวกส่วนตัวไอตาเนี่ยเป็นคนชอบใช้ครีมอาบน้ำนะคะเพราะว่ามันพกพาง่ายแล้วก็มั่นใจเรื่องความสะอาดได้เลยไม่เหมือนสบู่ก้อนที่ต้องเอาวางตากลมตากแดดแล้วอาจจะมีโอกาสในการมีสิ่งสกปรกหรือว่าแบคทีเรียมาเกาะตัวนี้เนี่ยปลอดภัยสะอาดไว้ใจได้ Lux Dewy Sakura เนี่ยนะคะเขามี Moisturizer Essence มากถึงสองเท่าแล้วก็มีไฮยาลูรอนด้วยเวลาอาบเนี่ยเหมือนอาบน้ำไปด้วยบำรุงผิวไปด้วยอาบแล้วเนี่ยผิวนุ่มชุ่มชื่นไม่แห้งเอียดหลังอาบเนี่ยรู้สึกได้ทันทีเลยนะคะเดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ ผิวนุ่มชุ่มชื้นมาก
เธอชุ่มชื้นได้ยังไงก่อนเราเพิ่งไปเล่นน้ำด้วยกันมาเองผิวฉันนี่แห้งไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่รู้อะไรเลยฉันมีความลับจ้ะมา
ยังไงยังไงเธอไหนดูสิ
นี่ฉันใช้ตัวนี้ Lux Dewy Sakura
เวอร์
เป็นครีมอาบน้ำบอกเลยว่าตัวนี้ผิวนุ่มชุ่มชื้นกว่าใช้สบู่ก้อนทั่วไปอีก
ตัวเนี้ยนะ
ใช
ไม่เชื่อ
่ ต้องเชื่อฉันมีตัวทดสอบจ้า
อุ๊ยน่าทดสอบจังเลยอุปกรณ์
เดี๋ยวเราจะมาวัดผิวที่เราใช้สบู่ก้อนฝั่งไหน
ฝั่งนี้ค่ะอ่าไหนลองซิ
วางเลยค่ะ มาแล้วผลก็คือ สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ เธอรู้ไหมว่า สามสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ คือมากหรือน้อย
เธอฉันว่าผิวฉันแห้งกร้านมากแน่
สามสิบจุดสอง คือต้องการความชุ่มชื้นแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้ตัวนี้กับผิวอีกข้างกันค่ะ
ๆอ่า อุ๊บ
เริ่มวัดกันเลยไหม
เริ่มวัดเลยเพราะว่าตอนนี้อยากรู้แล้วว่าความชุ่มชื้นขนาดไหน
อ่ะได้ นี่ความชุ่มชื้นอยู่ที่ สี่สิบสามจุดหก ค่ะ
โอ เอ็ม จี
มันเวอร์มากเพราะว่าเขามีทั้ง Moisturizer Essence แล้วก็ไฮยาลูรอนด้วยเลิศมาก
เธอหอมขนาดเนี้ยและความชุ่มชื้นขนาดเนี้ยฉันขอยืมใช้ได้ปะ
ก็เอามาเผื่อเพื่อนอยู่แล้วจ้าเนี่ยแหละเพื่อนชอบยืมใช้เราก็เลยต้องแบบเอาไซส์ขวดกลางมาหน่อยนะคะอาบเสร็จแล้วอืมกลิ่นหอมมากๆกลิ่นซากุระหอมติดผิวมากๆแต่ชอบมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะใช้ที่บ้านหรือว่าพกมาใช้ข้างนอกเนี่ยก็คือต้องตัวนี้เท่านั้นถ้าเกิดใครอยากใช้อยากผิวนุ่มเหมือนกันเนี่ยอย่าลืมไปตำกันที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านค้าใกล้บ้านและร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลยค่ะเดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนนะคะยังไม่แน่ใจว่าคืนนี้จะมีกิจกรรมอะไรมงเท่งมงอีกหรือเปล่าไปแต่งตัวกันค่ะชิวๆตัวหอม
ไปดีกว่า
ทุกคนคะแต่งตัวเสร็จแล้วจะบอกว่าความพังคือไม่ได้เอาชุดนอนมาก็คือใส่ชุดแบบจัดเต็ม <laughs> แล้วคือตอนนี้อ่ะชะนีจะตุบแล้วเพราะว่าเมื่อวานไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มสองมาและเห็นเขาว่าเข็มสองมันร้ายมากตอนนี้คือแบบตัวรุมแบบใกล้ตุบไม่ไหวพาราจัดไปเดี๋ยวต้องปรึกษากับกระเทยว่าจะกินข้าวอะไรยังไง แล้วคือนี่เป็นคนที่ขับรถได้เพื่อนอีกคนที่ขับรถได้กินเบียร์ไปแล้วแล้วก็คุยกันว่าเดี๋ยวให้ไอ้ขับออกไปกินข้าว มึง กูจะตุบแล้ว โอเคเดี๋ยวมาดูว่าแผนคืนนี้จะลำไยเม็ดเยอะกันขนาดไหนนะคะสมาชิกหนึ่งคนใกล้ตุบแล้วค่ะ ใกล้ตุบแล้วค่ะ ทุกคนค่ะตลาดนัดหัวหินโต้รุ่ง here we come บอกเลยว่าโมเดอร์นาทำชีไม่ได้เพราะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดแล้วตุ๊บไม่ตุ๊บเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวตอนกลับมึงขับรถกลับนะบอส
ได้เลย
กูขับไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วหนึ่งมีคนตุ๊บแล้วหนึ่ง
<laughs> ไม่ไหวแล้ว โมเดอร์นาทำชีตอนนี้หากินก่อนหาทำหากินก่อนค่ะ
เออ
Caroline, I think about you all the time. Like you're a friend of mine. Screen lights up when you come online.
แวะกินข้าวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวออกไปตอแหลที่ตลาดนัดต่อ
When I get up, the lights come on, so take a good look. 'Cause soon I'll be gone. Yeah, take a picture, baby, if you wanna last long. All time good high, don't ask me why.
ทุกคนได้ชุดแล้วค่ะจากที่บอกว่าลืมเอาชุดนอนมาก็เลยได้ซื้อชุดใหม่กางเกงร้อยหนึ่งเสื้อร้อยยี่น่ารักมากเดี๋ยวขออนุญาตเอเอก่อนนะคะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เรามีแผนแบบหาคิดหาทำอะไรกันอีกค่ะ Morning ค่ะทุกคนพวกเราตื่นอาบน้ำกันแล้วตอนนี้เพื่อนก็กำลังอุ๊ยดูชุดเอ๊ะ <laughs> ชุดเพื่อนโปมากกระเทยสามคนโปมากเดี๋ยวตอนนี้ตาขอแต่งหน้าก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็แบบจะนี้วันนี้เราไม่โปเราเป็นชิลๆเราเป็นใสๆแต่งหน้าแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราไปหา location ถ่ายรูปกันจ้า
ยืนนะ
เลยเหรอ คนหนึ่งคนหนึ่งเป็นอมยิ้มนะคะ คนหนึ่งเป็นโดนัทก็คือกินได้เลยหวานช่ำกุ้งนาง มื้อเช้าของพวกเรานะคะจะเต็มมากเนาะคือมื้อเช้าของที่นี่อะไรอาหารเช้าที่นี่แบบหลากหลายมากเพราะคนไทยกินอาหารเช้าหนักใช่ไหมมีเยอะมากมีติ่มซงติ่มซำก็มีนะแต่ไม่มีก๋วยเตี๋ยวปะ
ไม่มี
เออเสียดายไม่มีก๋วยเตี๋ยวนี่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนนะคะ ออกมานั่งชิลนะคะแล้วคือทะเลหนาวมากลมแรงโอ๊ยหนาวมากไม่น่าเชื่อเลยว่าการมาทะเลมันจะหนาวผิวแห้งอะไรขนาดนี้ยังดีนะว่าเราใช้ลักซ์ซากุระดิวอี้มาแล้ว ขำเลยเหรอ เธอขำอะไร
เยี่ยมค่ะ
เออขำฉันขายของเหรอ
ขายของได้เยี่ยม
ที่สุดอยู่แล้ว
ลูกค้าคือ love เวอร์ไม่ไหว
จับเสื้อจับลายไปเรื่อยหาหาจับหาจับอ่าสว
เทคนิคการถ่ายเพื่อนให้สวยคืออะไรคะแม่
ย โอเคโพสไปสับแต่งแต่งไปสองแปดหมุนเออสวยโอ้แสวสวยแบบสั่นสะท้าน
เทคนิคคือ ต้องชมไปเรื่อยๆ
คือฉีดฉีดต้องฉีดไปเรื่อยๆไม่งั้นเพื่อนไม่มั่นแบบนกนางนวล
กูว่าเขาเริ่มมั่นเกินไปแล้ว
อ่ะเหรอกูฉีดเยอะไปเหรอกูฉีดเยอะเกินใช่ไหมเพื่อนมันจะมั่นเกินความมั่น
ฉีดเยอะมาก สิน
อ่ะได้อ่ะนั่นน่ะมันไม่หยุดเลย
นายเห็นไหม
มันไม่หยุดเลยมึงท่านี้ไม่ได้อ่ะมันเป็นแบบพยูนอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เลิศอ่ะ
เฮ้ย
ไม่เราก็ฉีดได้แต่บางอย่างก็ต้องพูดความจริงป่ะ
อ๋อโอเค
จะปล่อยให้เพื่อนได้รูปแบบพยูนไม่ได้อ่ะ ทุกคนคะไอตาลืมอ่ะลืมถ่ายเลยอ่ะเช็คเอาท์ออกถ่ายรูปที่โรงแรมเสร็จก็คือกลับบ้านเลยนะคะเอาเป็นว่าคลิป vlog เราจบแค่นี้ตอนนี้อยู่บ้านแล้วนะคะมีต้นคริสต์มาสอะไรคลิป vlog เราจบแค่นี้นะคะก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะคะกด subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยเป็นยูทูบเบอร์ภาษาอะไรคะลืมถ่ายวิดีโอถ่ายมาทั้งคลิปลืมถ่ายตอนกลับลืมถ่ายจบโอเคงงกับตัวเองมากไปแล้วบ๊ายบายโมเดอร์นาทำชีสวัสดีค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.